คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการถอดแยกชิ้นส่วนรถหัวลาก DAF XF เก้าสิบห้า คันนี้นะครับสำหรับรถหัวลาก DAF คันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็จะเป็นรถที่ใช้ลากตู้คอนเทนเนอร์ของ European Container อย่างในคลิปที่ผมได้เคยรีวิวไปนะครับ พอดีก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะอยากจะทราบวิธีการถอดแยกชิ้นส่วนของรถหัวลากรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาถอดแยกให้ดูนะว่าพอเราถอดแยกชิ้นส่วนได้หมดแล้วเนี่ย ชิ้นส่วนของรถคันนี้จะมีชิ้นส่วนทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะสำหรับการถอดแยกชิ้นส่วนนะครับผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะควรที่จะมีเครื่องมือให้พร้อมก่อนนะครับในการใช้เครื่องมือเนี่ยผมก็จะใช้เครื่องมือชุดนี้นะ เครื่องมือผมก็จะเป็นชุดไขควงแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นไขควงแบบถอดเปลี่ยนหัวได้ก็คือเราจะมีหลายๆแบบให้เลือกนะครับก็คือซื้อมาเป็นชุดอย่างนี้ก็คือจบเลยนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรื้อกันเลย สำหรับรถหัวลาก DAF XF เก้าสิบห้า คันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นรถ Second Hand นะแล้วก็เป็นรถที่รุ่นค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับชิ้นส่วนในการถอดเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างง่ายนะเนื่องจากพลาสติกนะครับก็ผ่านอายุมาก็พอสมควรแล้วนะโอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มถอดกันเลยนะเริ่มจาก ชิ้นส่วนทางด้านหลังครับเดี๋ยวผมจะถอดตัวลำโพงออกมาก่อน ครับ โอเคครับในส่วนลำโพงนะแล้วก็ ถอดล้อครับ ในการถอดชิ้นส่วนรถบรรทุก herpa นะครับผมแนะนำนะต้องใจเย็นๆนะครับถ้าเกิดชิ้นไหนแน่นก็ค่อยๆขยับค่อยๆถอดนะที่เห็นผมถอดง่ายๆคืออย่างที่ผมได้บอกไปนะคันนี้มันเป็นรถมือสองนะครับชิ้นส่วนของเขาก็จะค่อนข้างที่จะหลวมแล้ว อ่าครับถอดล้อวิธีการถอดล้อก็ถอดไม่ค่อยยากครับค่อยๆดึงค่อยๆบิดออกมานะ ระมัดระวังชิ้นส่วนหายนะครับสำหรับรถบรรทุก herpa นะเพราะว่าชิ้นส่วนเขาจะค่อนข้างมีเยอะเลยสำหรับ DAF XF เก้าสิบห้าคันนี้ โอเคครับในส่วนของล้อถอดหมดแล้วครับล้ออะไหล่ก็ถอดได้นะผมถอดให้ดู นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของล้ออะไหล่ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะ ถอดตัวจานลากจานลากนี่จะมีจุดยึดอยู่ทั้งหมดสี่มุมนะแล้วก็ใช้ตัวไขควงครับใช้หัวอย่างนี้นะ ค่อยๆดันจานลากออกมาครับ อ่าคันนี้ผมว่าดันจากด้านล่างแชสซีดีกว่า จะดูโอเคกว่าครับมันจะ safe กว่านะ โอเคครับในส่วนของจานลากก็จะหลุดออกมา จานลากพอหลุดออกมานะครับเขาจะเพเยอขึ้นมานะจานลากนะครับพอเราถอดแล้ว เราก็ค่อยๆงัดออกมาครับ ต้องใจเย็นๆนะครับวิธีการนี้นะอ่าในส่วนของจานลากหลุดออกมาครับเรียบร้อย ต่อมานะครับเราก็จะมาถอดในส่วนของตัวหัวเก๋งนะหัวเก๋งของ DAF รุ่นนี้นะครับถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยจะมีเดือยล็อก อยู่ด้านล่างนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสองจุดนะ เห็นตรงเดือยสีม่วงนี้ไหมครับ เดือยสีม่วงเนี่ยไม่เกี่ยวกับการถอดนะครับ เดือยสีม่วงเนี่ยจะเป็นจุดล็อกไฟหน้าเฉยๆนะ จะมีเดือยสีดำนะครับ เดือยสีดำอยู่สองจุดนะครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง สีดำที่ยื่นยาวๆออกมานะ ให้เราใช้ไขควงนะครับ ดันออกมา เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหัวก่อน ไขควงเป็นชุดก็ดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะ ให้เหมาะกับในส่วนของตัวรถหัวลากรุ่นนั้นๆนะครับ ก็จะใช้ไขควงนะครับ ดันสองจุดนี้นะ จุดที่หนึ่ง แล้วก็จุดที่สองนะครับ เดี๋ยวผมดันออกมานะ ตัวหัวเก๋งก็จะถอดได้อย่างง่ายดายเลย เพราะว่า รถรุ่นเก่าของ herpa เนี่ย ชิ้นส่วนเขาจะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคครับ พอผมดันออกมานะ ดันนี้ออกมาแล้วครับ แชสซีก็จะหลุดออกมาได้ ในลักษณะนี้นะครับ อ่ะโอเค ในส่วนของตัวรถหัวลากนะครับ พอถอดแล้วก็จะแยกชิ้นส่วนได้ในลักษณะนี้นะ ก็จะเป็นในส่วนของหัวเก๋งกับตัวแชสซีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำการรื้อในส่วนของตัวแชสซีกันก่อน อ่า แชสซีนะครับ ถอดเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์จะค่อนข้างแน่นนะครับ ถ้าเกิดเป็นรถรุ่นใหม่ๆระมัดระวังนะ ระมัดระวังขาล็อกทั้งสองจุดนี้นะครับ เครื่องยนต์หลุดออกมา แล้วก็จะมีบังโคลนครับ DAF XF เก้าสิบห้า เนี่ยจะมีบังโคลนอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องยนต์ โอเคครับ ถอดมาเรียบร้อย ต่อมาเดี๋ยวผมจะมาถอดในส่วนของท่อไอเสียกับตัว ชุดบังท่อไอเสียนะครับ วิธีการถอดนะ ให้ดึงออกมาด้านข้างแบบนี้ ดึงออกมานะครับ ชิ้นส่วนก็จะหลุดแบบนี้นะครับ ชิ้นส่วนที่ปั๊มตาดาฟเอาไว้นะ โอเคครับ คราวนี้เราก็จะถอดท่อไอเสียได้แล้ว ท่อไอเสียก็ดึงออกมาแบบนี้ ดึงออกมาตรงๆ โอเค ต่อมานะครับ พอเราถอดได้หมดแล้ว คราวนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการถอดชิ้นส่วนแชสซีด้านล่างแล้ว ชิ้นนี้ต้องระมัดระวังนะครับ วิธีการถอดของผมเนี่ย ผมจะเริ่มจากด้านท้ายรถนะ ด้านท้ายรถก็คือจะมีจุดยึดนะครับ จะมีจุดยึดอยู่ทั้งหมดสี่จุด จุดยึด แชสซีของชิ้นบนกับชิ้นล่างนะครับ จุดยึดจะอยู่ตรงนี้นะ จุดยึดนะครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สองนะครับ จุดที่สาม แล้วก็จุดที่สี่ ให้เราใช้ไขควงดันนะครับ ดันตัวเขี้ยวล็อกของเขาลงไปนะ ค่อยๆดันนะครับ ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องรีบครับ เวลาทำแชสซี herpa นะ เพราะว่า ชิ้นส่วนเขาจะ ค่อนข้างที่จะล็อกแน่นนะครับ ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบร้อนนะ สำหรับรถ herpa นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดแชสซีไม่ได้รับความเสียหายหรือเราไม่ได้เปลี่ยนชิ้นส่วนเนี่ย ผมแนะนำนะสำหรับ DAF XF เก้าสิบห้า เนี่ย เป็นรถที่ถอดได้ค่อนข้างจะยากในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมแนะนำว่า เป็นไปได้เนี่ย เราก็อย่าไปถอดชิ้นส่วนเลยดีกว่านะ แต่ในคลิปนี้ที่ผมทำให้ดูเนี่ย พอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง request เข้ามานะครับ ผมก็เลยทำให้ดูนะ เพราะว่า คงจะ น้อยคนนะครับที่จะมาทำแบบนี้ให้ดูนะ เพราะว่ามันเสี่ยงกับตัวแชสซีจะได้รับความชำรุดเสียหายนะครับ อ่าโอเคครับ พอเราถอดออกมาได้นะ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะฮะ เราสังเกตไหมครับ ตรงจุดนี้นะ พลาสติกตรงเนี้ยจะติดขาวแล้วนะครับ ก็คือชิ้นส่วนโดนบิดนะ อันนี้เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งสำหรับการเปลี่ยนแชสซีนะ อันนี้คือผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ต่อมาครับ พอเราถอดได้แล้วนะ เราก็จะมาทำการ แงะแชสซีออกมา วิธีการแงะนะครับ ก็อย่างนี้นะ ค่อยๆดันนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นไขควงหัวแบนแล้ว ค่อยๆดันออกมาครับ ชิ้นส่วนจะยึดเป็นหมุดล็อกนะครับ ดันทั้งสองจุดนะ ตรงถังน้ำมันด้านนี้ด้วยนะครับ ก็ใช้ไขควงแงะออกมา จะเป็นจุดล็อกของเขานะครับ พอเราดันออกมาได้หมดแล้วนะ แล้วก็จะถอดแชสซีชิ้นล่างออกมาได้ในลักษณะนี้นะครับ ชิ้นส่วนจะแยกออกจากกันแล้ว อันนี้จะเป็นส่วนของตัวแชสซีชิ้นล่าง โอเคครับ เดี๋ยวผมวางแยกเอาไว้ก่อน พอแชสซีชิ้นล่างถอดมาแล้ว ต่อมาก็คือจะถอดบัวบังโคลนหลังได้ครับ บังโคลนหลังก็ถอดมาตรงๆเลย ก็จะได้ชิ้นส่วนในลักษณะนี้นะฮะ ในส่วนของตัวบังโคลนหลังเนี่ย ตัวไฟอันนี้ก็ถอดได้อีกนะ แต่ในคลิปนี้ดูเหมือนว่าไฟเขาจะทากาวมาแล้วนะ เนื่องจากเป็นรถมือสองนะครับ โอเคครับ ต่อมานะ เดี๋ยวเราจะมาถอดหัวเก๋งกัน สำหรับหัวเก๋งของ DAF เอ็กซ์ เอฟ เก้าสิบห้า คันนี้เนี่ย ก็จะมีขั้นตอนการถอดที่ หลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องมีจุดที่ระมัดระวังนะ เดี๋ยวผมก็จะ แนะนำไปในแต่ละขั้นตอนนะครับผม โอเคครับ วิธีการถอดนะสำหรับ DAF เอ็กซ์ เอฟ เก้าสิบห้า นะครับ ให้เริ่มจากด้านล่างขึ้นด้านบน ให้เราใช้ไขควงนะครับ ดันตรงตัวหมุดสีม่วงนะครับ จะมีหมุดสีม่วงอยู่สองจุดนะ จุดที่หนึ่ง แล้วก็จุดที่สองนะครับ แล้วก็ดัน พอดันออกมาแล้วนะครับ จะสังเกตนะ ตัวกันชนหน้าเนี่ยก็จะเผยออกมานะครับ เราก็จะสามารถถอดออกมาได้ ค่อยๆดึงนะครับ ดึงตรงๆนะ โอเคครับ ในส่วนของตัวกันชนหน้า กับตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำเนี่ยครับ ก็จะหลุดออกมาแล้วนะ โอเคครับ ต่อมาเลยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวคอนโซลและคอนโซลของ DAF รุ่นนี้นะครับ จะใช้วิธีการก็คือจุดยึดของเขาจะอยู่ที่มือจับประตูทั้งสองด้าน เห็นมือจับประตูสีดำนี้ไหมครับ อ่า นั่นแหละ จะยึดอยู่ทั้งสองจุดนะครับ วิธีการก็คือเราก็ พยายามนะครับ บิดตัวคอนโซลเนี่ยออกมา ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังเลยนะ ถ้าเกิดเป็นรถรุ่นใหม่ๆของเขาจะแน่นนะครับ จะไม่ได้ทำได้ง่ายเหมือนคันนี้นะ จะมีโอกาสที่ตัวหัวเก๋งได้ครับ ความชำรุดเสียหายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะว่าดึงออกมายังไง สำหรับ DAF นะครับ ให้ดึงถอยหลังนะ เนื่องจาก ด้านหน้าเนี่ยของเขาจะเป็นตะแกรงนะครับ ถ้าเกิดเราฝืนดันไปด้านหน้า ตะแกรงตรงนี้จะหักได้ ค่อยๆดึงครับ ดาฟจะถอดยากนิดนึงนะ นี่ขนาดเป็นรถมือสองแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นมือหนึ่งผมคิดว่าน่าจะทำยากกว่านี้เยอะเลย DAF นี่จะทำยากกว่าพวกเบนซ์กับวอลโว่นะครับ เบนซ์นี่จะถอดง่ายกว่านี้นะ เบนซ์เขาจะชิ้นชิ้นส่วนเขาจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ โอเคครับ พอถอดออกมาแล้วนะ พอดีเมื่อกี้นี้ผมเอาเข้าไปดึงหาตัวนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนเขาแน่น พอถอดออกมาแล้วนะครับ จะสังเกตได้นะ ตัวหัวเก๋งเนี่ย กับตัวกระจังหน้าเนี่ย สังเกตตรงตะแกรงนะครับ เขาก็จะหลุดออกมานะ ตรงจุดนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับ ถ้าไม่ระวังชิ้นส่วนพลาสติกบางๆ ตรงส่วนของหัวเก๋งเนี่ยจะหักออกมาได้ เราก็ถอดคอนโซลออกมาครับ คอนโซลของ DAF ก็อยู่ในลักษณะนี้ พอคอนโซลหลุดออกมาแล้ว ก็จะเป็นในส่วนของตัว ห้องคนขับนะฮะ ก็จะแยกชิ้นส่วนได้แบบนี้ พอห้องคนขับออกมาแล้วก็ถอดกระจกได้ครับ กระจกก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ จะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมๆ อ่ะ นี่เป็นกระจกครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็นแผ่นด้านบนหัวเก๋งนะครับ ก็ถอดออกมาได้อีกนะ อันนี้จะง่ายละ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นการรื้อรถที่เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์นะครับสำหรับรถ herpa รุ่นนี้นะ DAF XF เก้าสิบห้า นะครับ อ่าก็ลองเอาไปพิจารณากันดูเนาะ ในคลิปต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะทำวิธีการประกอบรถหัวลากคันนี้กลับคืนให้เป็นรถดังเดิมนะครับ ผมขอแนะนำนิดนึงนะสำหรับคนที่จะเอาไป modify นะครับ อันเนี้ยต้องดูนะ เพราะว่าชิ้นส่วน herpa เนี่ยเขาจะค่อนข้างจะบอบบางเลยนะ ก็คือถ้าเกิดเราไม่ระมัดระวังเนี่ยก็จะทำให้ตัวรถได้รับความเสียหายได้ง่ายนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็สาธิตให้ดูนะถึงวิธีการถอดประกอบนะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับไม่มากก็น้อยครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณผู้ติดตาม สวัสดีครับ